ครับผม
ในเกี่ยวกับที่นี่สาเหตุมาจากอะไร
อันนี้ไม่แน่ชัดนะเพราะว่าที่ผ่านมาเห็นหมายเรียกนี่เยอะมากเลยเดือนหนึ่งก็ถูกแจ้งนู่นแจ้งนี้มาสารพัดเลย
โอ้
สารพัดเรื่องตรงเนี้ยทับซ้อนก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม
คือก็เหมือนอย่างที่ได้รับรู้เนี่ยว่า
คือเขาคิดจะทำอะไรเขาก็ทำ
เขาก็ทำ
อืม
คือตรงนี้มันเป็นเขตรับผิดชอบของโครงการก็จริงฮะแต่มันเป็น เจ้าของทรัพย์เขาอยู่อีกหมู่หนึ่งเนี้ย
อืม
อีกหมู่หนึ่ง อย่างพื้นที่ในโซนนี้บางรายนี่อยู่โคลกาก็มีอยู่เสงก็มีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเจ้าทรัพย์เนี่ยไม่เคยได้ เข้าร่วมประชุมแล้วก็ไม่เคยรับรู้ เขาจะเสนอโครงการปลูกอะไรทำอะไรก็เรื่องของเขา
อืม แต่เขาไม่ได้แจ้ง
เขา ก็ไม่ได้แจ้งเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาทับซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ย
มัน มี โอ
มันต้องไปดูที่ต้นตอว่า
้เป็น แจ้งอืม
ต้องไปดูที่ต้นตอนี่มันพูดที่ปลายเหตุแล้วก็แจ้งความกันเลอะเทอะอย่างเงี้ย
มั่วเลยใช่ไหม
คุยกันประชุมนอกรอบในรอบไม่รู้จะเป็นร้อยร้อยรอบ
เอกสารเก่าก็มี
เคยเข้าประชุมกับเขาไหม
แหละมันไม่เคยสำเร็จ
แต่ก่อนที่จะไปเป็นพบท
เคยฮะ
ครับ
5 เป็นพบท 6มาก่อน
ประชุมนั่นคือเรา รู้จักคนอื่นมาแล้วก็มาแอบประชุมดูมาฟังดู
เป็นพบท6 แล้วก็มาเป็นคตท 5แล้วจึงมาเป็นนส3
อ๋อ
ไปคุยที่อำเภอก็คุยมาไปประชุมไปคุยกับอำเภอมาก็นั่งโต๊ะตั้งโต๊ะ
เอกสารดั้งเดิม
อืม
นั่งโต๊ะยาวคุยกันก็มาแล้ว
ตั้งแต่
เอกสาร
มันก็ไม่เคย
นายอำเภอ
จบสักที
โอ้
ไม่เคยสำเร็จ
อารยันท่าใหญ่นะครับ
มันทับซ้อนมาตั้งแต่นู่นน่ะ
ไอ
คนมัน
สี่นายอำเภอไปแล้วฮะ
โอ้โห
สี่ห้าผู้ว่าอีกต่างหาก
เนี่ยมันตรงที่ด้วยกัน
อืม
เป็นพื้นที่ที่มันแก้ไขไม่ได้
ปลอมแปลงเอกสาร
มันซับซ้อน
มันเกิดจากอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้
ปลอมแปลงด้วยพบท 5 ทับนส3
อืม
ใครไปนำเสนอเอาโครงการอะไรมากินกัน
แล้วไอ้
ผู้ใหญ่บ้านไม่มีลายเซ็น
หรือเปล่าอันนั้นเราไม่ทราบ
ป่าชุมชนที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านบอกว่าเกิดขึ้นด้วยชอบไหมหรือว่าไม่
ฮัลโหลครับ
ไม่ได้ชอบแน่นอน
ชอบ
เสียภาษีดอกหญ้าเฉยแต่คนนี้
อืม
เพราะว่าเขามาเกิดขึ้นในที่หลัง
ออกนส3
อยู่ตรงไหนครับ
การทำมาหากินของชาวบ้าน
อยู่ตรงไหนครับ
อืม
ปกติต้องมี
ตรงนี้เขาทำมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ใส่ทุกออกเขาก็ทำแล้ว
เลยมาครับเลยมา
อืม
โครงการจัดสรรก็จัดไปแต่เจ้าของเขาก็มาทำตลอด
จะมีป่าไม้แล้วก็มี
อืมอืม
นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นมา
อืม
ครับตรงมาตรงมา
คราวนี้เขาพยายามกีดกันเจ้าทรัพย์เนี่ย
แล้วก็
การจัดสรรเศษเหลือก็ต้อง
พอมาถึงสามแยกมาเจอป่าไม้
เขาขอคืนในเศษเหลือที่เขาทำกินน่ะ
สามแยกแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา
มันก็ควรจะยกเว้น
ลายเซ็นของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ไม่ใช่ว่าเศษเหลือก็
เขียนเองเซ็นเองทำเองไม่ได้
บางคนเนี่ยมีเศษเหลือเนื่องจากเขาได้
ตอนนี้พี่มาที่ไหนครับ
ของที่ไม่ได้
โครงการ แต่หลายคนเนี่ยเศษเหลือโดยที่พื้นที่เขาถูกจัดสรรแต่เขาไม่ได้โครงการ
อ๋อมาจากท่าไทยเดี๋ยวผมออกไปรับมาเข้ามาตามถนนมาเรื่อยๆครับเลี้ยวขวาเข้ามาเรื่อยๆ
เช่นอย่างครอบครัวพวกผมเนี่ย หลายมีหลายราย
ทำเองทั้งหมดไม่มีลายเซ็น
อืม
ที่
เจ้าของที่เลย
ถูก
ไอตัวปลอม
อาที่ดินเนี่ยถูกเอาไปจัดสรร
ตัวที่โกงที่เนี่ย
อืม
แต่ไม่ได้ รับสิทธินั้น
ก็ลายมือมันเขียนเองทั้งหมดไม่มีลายมือเจ้าของที่เลย
แล้วถามว่าเศษเหลือเล็กน้อยที่เหลือเนี่ยที่เขาทำกินก็มีปัญหาเกือบทุกราย
อืม
ก็ลายมืออดีตผู้ใหญ่บ้านทั้งหมด
ก็พยายามผลักดันผลักไล่ขับไล่บอกว่า
ลายมือมันเนี่ยมันเขียนเองทั้งหมดเลย
คนนอกโครงการคุณไม่ใช่คนในพื้นที่คุณไม่ใช่คนพื้นที่เราก็ไม่เข้าใจว่าโครงการเขาทำอย่างนั้นได้เหรอ
ใบพบท5 แปลงที่โดนโกงใช่มันออกมาทับ มันอยู่แค่ 28 ไร่แต่ทับกินที่ฐานะอีก2
เราคนไทยหรือเปล่า
ไร่ออกมา30
อืม
ไร่
นะถ้าเราเป็นคนไทยคนก็ไม่ควรที่จะมาพูดจาขับไล่ไงทางอำเภอก็ได้คุยเจรจามาตลอดว่า
ผู้ใหญ่บ้านเก่าเลย ถ้าเล่นในด้านเอกสารปลอมที่สาธารณะมันก็
เขาก็ยอมให้เราค่อยๆทำอารมณ์มารวยกัน
โครงการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยมีความ
เพราะมัน